สวัสดีครับวันนี้น้องก็จะมาเล่นเกมสุ่มเบเบดกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้หมาม้าผสมไว้แล้ว 3 ช่องแรกนะคะ นี่คือเบสซึ่งเรามาคะกันไว้แล้ว และ2ช่องนี้ก็คือ
ลัดชิด
รัชเชตนะคะ และช่องสุดท้ายก็คือบิด เนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับ น้องพบเลย
มาดูกันนะครับว่าผู้แข่งของน้องพบคือใคร รอดูกันไว้นะคะ
ใครนะ เต้นก่อนเต้นก่อนเร็ว เป็นใครนะ ใครนะ
เป็นใครนะใครนะใคร ใครนะใครนะ คือ ป๊าป๊า
ไหนครับเชิญมาหน่อย
สวัสดีคร
แมั่ป๊าป๊ามาแล้ว
บ วันนี้เราจะมาแข่งสุ่มเบเบดกับน้องพบกันนะครับ
ใช่แล้ว
เรามาดูกันว่า มีทั้งหมดเบดที่เป็นของโปรดของน้องพบใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ทั้งหมดมี 12 ตัว
12 ตัว
ดังนั้นเราสุ่มมา
และใช่ 12 บิต 12
มันจะได้ 6 คู่ แล้วเรามาเก็บแต้มกัน ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูเลย
มาเลยครับ เรามาแข่งกัน
เป่าชิงชุบ
รอบแรกเรามาปล่อยยิงชุบกันก่อนนะครับ
ยังไงยากเลยก็เป่าชิงชุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เย้ และสุ่มก็ โอ้สกาเบียสเปีย และเช็ดอะไรนะ
ได้อะไรเอ่ย โอ
960
โอ้ย
้ย
อ้าว
ส่งบิดเลยครับ
960อย่าบอกแล้วว่าบิดมาเจอไอ้นี่ดีอ่ะ
ส่งบิดเลยครับส่งบิดเลยครับ โอ้อย่าเลือกสิครับ
น่าจะอันนี้แหละมั้ง โอ้อี ดีซะด้วย
นี่สตาร์ป๊าป๊าแล้วนะครับ
โอเค
ตาลังสุ่มดู แล้วเช็ดอะไรแล้วเช็ดกระเด็นออกมา
แดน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 
ตาเปิดก้อนน้ำล้อ
โกเลมล็อกนะครับ
เริ่มล็อก
แล้วเช็ดอะไรนะ
4 5
ไม่ใช่
5 6 0
60เฮ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็บิด
อีเหรอหรืออะไร
บิด
โอ้
นี่นะครับ
โจมตี ง่ายๆอ่ะ
มา
มาเลย
เกมแรกนะครับมาดูกันว่า ใครจะชนะ ได้แต้มแรกไปครอง
ดูกันนะ
นี่นะครับปกติมันใส่กระดากูลตลอดมันต้องบิด
เดี๋ยวลองพบใส่ให้เอง
ได้แล้วครับ นี่นะครับโกเลมล็อก 560R ปะทะ
สกอร์ปิโอสเปีย 960E
นี่คือเบสตัวแรกที่เราสุ่มกันมาได้นะครับ หางหมุนนี่ครับ
เอาเลย
หางนี่อาหารนะเราผิดด้านครับผิดด้าน
Ready set 3 2 1 go shoot
3 2 1 go สู้
เอาว่าสกอร์ปิโอสเปีย
โกเลมสู้สู้เอา
สกอร์ปิโอสเปียสู้สู้
โอ้โดนกระแทกไปหนึ่งทีครับ โอ้โหโอ้โห
2 3 4 6 ที 6ที 7ที 8ที9 ทีเย้
โกเลมเอียงแล้วครับ ใครจะได้แต้มแรกไป โอ้แต้มแรกเป็นของ
ของนางน้อง
น้องพบตัวที่สองนะครับน้องพบจะสุ่มได้ตัวอะไรห้ามมองนะครับ
ขอเอาตัวหลุกเลยละกัน โห
โอ้ นี่มันเซบูลัสบาส
อันบา ลาเชต เฮ้ยอัน2 2นะ160
โอ้
โอ้
โหได้เป็นบิดจุหยิบบิดก่อนครับหยิบให้ครบ3ตัวก่อนแล้วค่อยใส่ครับ
บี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  ที่
บิดที่แต่ป๊าป๊ามั่งแล้วครับ นี่เราจะไม่มองนะใครมองก็ขี้โกง
ป๊าป๊า
ว้าเวฟ
เวเว
แย่แล้ว
แย่แล้ว
โอ้ยเราเนี่ย360
360
โอ้ยแย่จังเราเลย
เอาบิดอะไรดีนะ
ป้าจะสุ่มแล้วเลเวล
L เอาแล้วครับ
เอาเลเวลมาใส่ได้ไงดีอยากสุ่มได้ดากูนสักทีเลย
เลย
นี่นะครับ คู่ที่สองของเราคือวาเวฟ360 L
เอาปะทะกับ
เจอกับ เซบูลัสเบส W 160 T
โอเค
มาครับ ตอนนี้น้องพบนำอยู่ 1-0 นะครับจากการชนะสปินฟินิช
เมื่อกี้ Ready set 3 2 1 go shoot
ที่ 2 1 go โอ้
ไปแล้วครับ
ออกทั้ง3แต้มเลยนะครับ
2 3 4
โอ้สงสัยน้องพบนำเป็น 4-0 แล้วครับ
เย้ มาไม่ดู มาเอาใหม่เอาใหม่
ฟ้าจะสู้ได้ไหมเนี่ยครับ
เอาใหม่เอาใหม่แก้ใหม่
ครับ เราต้องสู้ได้มาตัวที่ 3
ตัวที่สามนะครับ
ผสมเลย
ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับป๊าป๊า
ช่องหนึ่งหน่อย
ยังเหลืออีก4ตัว
หนึ่ง
โอ้
อุ้ยเทเลโนอา
เทเลโนอา
ตัวเก่งเลย
แรชเช ตมา
ลาเช่160
อีกแล้วเหรอ บิดเลยครับบิดเลยครับ
บิดลา เอาไห ดีนะ
ห้ามมองนะครับ
เอาวะ
ตามป๊าป๊าแล้วครับ
ป่ะป๊า
ป้องกันได้ไงเนี่ย
ตัวที่
มันเป็นตัวโจมตีนะ
3 ว้าวฟีนิก
โห พิง
ฟินิก
วิ่งมาแล้วครับ
วิ่ง
ฟินิกวิน
ขอรัชเชตดีๆหน่อยครับ
ถึงคราวป่ะป๊าแล้ว
แล้วเช็คขอให้ได้สี่อะไรอย่างนั้น เกา
960 ได้อยู่นะครับ
โอ้ นี่มันสตั๊กคอมโบหรือเปล่าเนี่ย
แน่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  ปิดแซดนะ เย่แล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยแย่แล้ว
960 Z 960 Z ทำไมมันเก่งเยอะแน่ๆ
นะครับคู่ที่3นะครับตอนนี้ป๊าป๊าตามหลังนบอยู่4-0 แต้ม
เลดี้เซตทีทูวันก็ชุด นก
ดูเขาฟินิกมาแล้วโอ้โหเอ็กซิเตไม่โดนนะครับ
โอ้ย ไอ้เกมเดินได้ไง
เอ็กซิเตไม่โดนอีกแล้วครับ
โอ้ย แซ่โจมตี
แย่แล้วครับไม่โดนครับตีไม่โดนเลย
หมุนไม่นานอ่ะตัวเองกับพอดีอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้ไทเลโนรอเข้าไปอยู่กลางสนามครับ นิ่งมากครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตัดสินโอ้5-0แล้ว
เย้
ตอนนี้น้องพบทิ้งห่างป๊าป๊าไป5-0 แล้ว
โอ้โห ว่าที่แชมป์มาแล้วครับ
ตัวที่4ครับ
พบบอกว่าขอให้ได้ตัวดีๆนะซิเซอร์ ขอบคุณนะตัว
โอ้ ยดากูลครับ
แน่นเลยครับแน่นเลยครับ
เอาที่ชุดไปเลยครับ
เย้
เอามาแล้วเช็คกับบิดมาเลยครับ
และฉันขอให้ได้960 770
ได้770นะครับหยิบบิดด้วยครับ โอ้บิดนี่หยิบง่ายด้วยสิครับ
อืม
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
ยังไม่นั่น ครับ หมุนไม่ได้ครับ
ได้แล้วครับหยิบบิดมาเลยครับ
บิดก็คือบิด บิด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 ๊
เอะนี่มันเลือก <laughs> นี่มันช้ำแล้วไงว่าแล้วฉลาดจริงๆนะบิ
อี ไม่ได้เรือ
ดอีมันจับแล้วมันรู้ไงครับว่ามันเป็นอีครับ
เอาเลยครับมาตามป๊าสุ่มแล้วครับ
ครับไม่เป็นไรครับตามฟ้าครับ
โอ๊ะ
โอ้เพกาซัส Dark นะครับเราใส่ชิปแล้วก็ใส่ Dark นะครับ
โอเค
ชิปเพกาซัส
และเช่นขอให้ได้ไม่ดี
เฮ้ยตรงนี้หมดไปแล้ว
โอ้
360
ดีเหมือนกันนะเนี่ย360นะ เอา
LR เอาแล้วครับ
มีลุ้นนะคะ
เจอกับดาคูเราหน่อย
ตี
3 2 1 go
โอ้ สู้ๆครับ
สู้ๆนะสู้ๆดาคูนตัวเตี้ยที่สุดของฉัน
มาแล้วโอ้โหกระแทกไปหนึ่งโอ้โหกระแทกไปแล้วครับโอ้โหดากูลหลบ
ทำอะไรฉันไม่ได้ ดาคูนทำอะ
ดากูลจะสวนกลับไปครับโอ้โห
ไรดาคูนไม่ได้อ่ะ
โอ้เข้ามาอยู่กลางสนามแล้วครับโอ้โหรู้สึก เจ้าเพกาซัสดาร์กจะหมดแรงครับเอาอีกแล้วครับดากูลเริ่มดูครับดากูลโอ้โห
เอ้ย
ชนะเกมเลย
เอาอีก6-0 เลย
6-0 แล้
โอ้ย
วเอาครับตาต่อไป
ดูซิป่ะป๊าจะแก้ตัวทันไหม
ใช่
อีก
ตัวที่ห้า
ตรงไหนหมดไปแล้ว
สองตัว
โอ้โห
เอามาเราขอสุ่มบ้าง
ตัวที่ห้าแล้วครับ
ไม่ใช่
ได้ไม่จัดเหรอ
ไปตาไปซุ่ม บิดกระเช็ดมาเลย
และเช็ดนี้เหรอ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
ของดีด้วย
เฮ้ยมือดีจริง
มือดีจังเลย
ขอให้ได้บิดที่ดี
ห้ามมองนะครับห้ามมองนะครับ
บ้า
นี่มันมีการล็อกผลหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีผมสุ่มได้เองอ่ะ
อ้าวป่ะป๊าบ้าง
ป๊าป๊าเคยได้
อ๋อ
แต่ว่าวู
อ้าวแล้ว
Silver Wolf นะครับ Silver Wolf 450 Silver Wolf 450นะครับ บิดเหลืออะไรนะ
บิดขอให้ได้บิดไม่ดีนะ
บิด วอนเอาครับยังพอ
อีกแล้ว
ดูสิครับ
พอมีลุ้น
ดูสิครับว่าเจ้า Silver Wolf 450 วอบอลจะหมุนนานสู้เจ้าวีลอต960 X เอ้ยบอลได้หรือเปล่านะครับ
บอ บอ
มาดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ 6-0 อยู่นะครับป๊าป๊ายังไม่ชนะเลยสักแมตช์เดียว
Ready set 3 2 1 go ป้องกันจะป้องกันแล้วเหรอ
แมตช์นี้เป็นแมตช์ต้องแข่ง stamina กันนะครับ
เพราะว่า 16 16แน่เลยอะ
ใครจะหมุนนานหมุนนานกว่ากันเอาแล้วครับมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
โอ้ยปลาใส้
โอ ต่างฝ่ายต่างดูเชิงแล้วนะครับ
เฮ้ยแต่ปลาผมไม่ค่อยดีนะใส่450เนี่ย
เริ่มยึดเข้ายึดตรงกลาง
อุตส่าห์เราใส่คอมโบทั่วไปก็อร่อยนะ
โอ้โห balance ไม่ดีเลยครับ Silver Wolf เอียงอีกแล้วครับ
ไปแล้วครับ 6-0
70
7-0 แล้วครับแพ้แล้วนะครับแพ้ขาดแล้วครับ
0 เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหม
เอาละครับตัวสุดท้ายแล้วครับ
อ้าวดูสิ
โอ้ยังไงป๊าป๊าก็แพ้พบไป
ว่าพ่อน้องพบ
ลุมไหน
จะ
แล้ว
ลุมไหน
กลับมาชนะน้องพบได้ไหม
ขอเลือกลุมที่3
ตอนนี้ป๊าป๊าไม่มีทางชนะโอ้โหชาร์จสเกลอีกแล้วครับ มีการล็อกผลเกิดขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยกรรมการครับ
มันยังอยู่ไว้น่ะ
อาสมบิดสมรัชเชษกบิดครับ
แล้วเช็ด สองหลุมนี้เออนี่ไม่มีเลย
โอ้ยได้ของดีด้วย
070
โอ้นี่มันสเกล เมตาอีกแล้วเมตา
ได้เลย
บิบ
มาอีกแล้ว
บิบ
FB นะครับ
ป๊าป๊าบ้าง
นี่ตัวสุดท้ายแล้วครับป๊าป๊าไม่ต้องเลือกเลย
คือตัวอะไรเอ่ย
อะไรอะตัวอะไรอะ
นี่ครับไนเม
เมล
ลครับ
360
360
เฮ้ยเฮ้ยได้ไง
มิเฮด
เฮ้ย เฮ้ยได้ไง
น้องๆมาดูกันนะครับว่าป๊าป๊าจะเอาชนะน้องพบได้เกมสุดท้ายได้หรือไม่
โอ้ทำแอบเปลี่ยนผิดดีกว่า
ไม่ได้นะครับห้ามขี้โกงนะครับจะมีการแอบเปลี่ยนบิดด้วยนะครับ
อ้าวมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นนะคะ
แล้วก็เราก็มาแข่งอีกรอบหนึ่ง
อันนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายซึ่งป๊าป๊าไม่มีทางชนะน้องพบแล้วแต่
เอาเลย
เพื่อไว้ลายป๊าป๊าต้องชนะแมตช์สุดท้ายให้ได้
Ready set 3 2 1 go shoot!
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะคะ
ขอให้เป็นฉัน
สรุปผลวันนี้นะครับ แมตช์กล่องสุ่มจุ่มเบเบดของเรา วันนี้ผู้ชนะได้แก่ เด็กชายณัฐภพดีแก้ว ชนะไปด้วยคะแนน6-2 คะแนน โอ้โหดีใจ
เดี๋ยวทางผู้จัดนะคะก็จะมีรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศด้วยนะคะ
โอ้ยมีรางวัลด้วยครับ ผู้ชนะมีรางวัลเป็นอะไรเอ่ย
ไม่รู้
มีรางวัลสอง
ตื่นตื่นตื่น
ขอบคุณ
อย่าง
ตื่นตื่น
ขอบคุณครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้ยได้ขนมทั้งสองห่อ
แล้วเราก็มีรางวัลปลอบใจให้ป่ะป๊าด้วยนะคะคืออะไรคะ
รางวัลของผู้แพ้คืออะไรครับ
คือขนมไม้
คือไม้นะครับ ขนมไม้
ขนมไม้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแมตช์หน้าป๊าป๊าจะกลับมาล้างตากับพบใหม่วันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย เอาขนมที่